ตัวเองกำลังจะรู้สึกเหนื่อยหรือว่าติดตามข่าวนะคะเอาจริงการที่เข้าใจและรู้จักตัวเองว่าความรู้สึกของตัวเองกำลังเป็นอย่างไรเอาว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เรากำลังอยู่ในสภาวะอะไรอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะคุณผู้ฟังและถ้ารู้แล้วจัดการกับมันได้อย่างประนีประนอมเหมือนข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมาเป็นกำลังใจผ่านไปถึงคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองเองก็ไม่ได้ง่ายนะคะก็ คือสรุปใจความรวมๆของคุณผู้ฟังที่ส่งมาบอกว่าคือชีวิตที่ผ่านมาก็คือเรียกว่าแย่กันพอสมควรแล้วก็จมอยู่กับตัวเองหนึ่งเดือนแล้วก็มองว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นดาบสองคมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีเสียงของตัวเองเสียงของความคิด ซึ่งถ้าเรา ผ่านมันไปไม่ได้มันก็อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมในชีวิตกันได้เลยส่วนตัวดีใจที่เอาชนะมันได้ดีใจที่ติดกระดุมเม็ดแรกอีกครั้งถ้าไม่มีกระดุมเม็ดแรกคงจะไม่มีเม็ดที่สองและคิดว่าไม่มีคำว่าช้าเกินไปที่จะเริ่มใหม่ถ้าคิดแล้วลงมือทำซึ่งก็ไม่รู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะออกหัวหรือก้อยคิดแค่ว่าเริ่มแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดผลออกมาเป็นยังไงก็จะต้องยอมรับซึ่งอ้อมอ่านทั้งหมดแล้วนะคะคุณผู้ฟัง รู้สึกชื่นชมมากๆเลย เพราะอ้อมก็บอกไม่ได้หรอกในวันที่อ้อมบอกคุณผู้ฟังว่าคิดอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างนี้ลองดูไหมคะถึงเวลาเมื่ออะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวเรา บางทีมันไม่ได้จัดการได้ง่ายหรอกค่ะอ้อมเชื่อ ปัญหาของคนอื่นแล้วเป็นคนที่มองเข้าไป เรามักจะเห็นว่ามันมีทางออกเพราะผงมันไม่ได้เข้าตาเราถูกไหมคะและพอมันไม่ใช่เรื่องของเรามันมันมีความไม่ใช่เรื่องของเรา มันรู้ไปหมดมันเห็นถูกง่ายไปหมดแต่วันที่มันเป็นเรื่องของเราอะจริงๆบางทีเรื่องมันเล็กนิดเดียวแต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยล่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังได้ติดกระดุมเม็ดแรกแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่ง ยินดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้และอ้อมยังเชื่อคำนี้นะคะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอถึงแม้ในวันที่เกิดเราอาจจะไม่ได้ถูกใจและไม่ได้ชอบสิ่งที่มันเกิดแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะรู้เองว่าสิ่งเนี้ย มันมีเหตุของมัน แล้วเราก็จะทำมันในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตั้งใจเยอะๆค่ะมีความสุขกับตัวเอง ยินดีด้วยกับการเดินทางใหม่นะคะ
เอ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 